เบิ่งครับพี่น้องเบิ่งเบิ่งสายน้ำครับน้ำท่วม เบิ่งน้ำท่วมนะครับเนาะ นี่สะพานมาเบิ่งทางข้างทางนี้ครับบางข้างทางนี้ เบิ่งข้างทางนี้กันคุณ เบิ่งครับพี่น้องเอ้ยเบิ่ง คุณอ่ะ น้ำท่วมครับฝนตก ฝนตกดีฝนตกแห้ง เบิ่งน้ำครับน้ำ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 
ลงเฟซบ่
<laughs> โอ้ เออน้ำท่วมครับ แต่ว่าบ่บ่ปานใดครับ <laughs> บ่ปานใดบ่ปานใดน้ำ อ่า ท่วมบ่หลายปานใดดอกวางอำเภอพรเจริญครับอยู่นี่ อ่าอำเภอพรเจริญหม่องนี้นะครับเนาะ อำเภอพรเจริญเด้หม่องนี้ บ้านสร้างคำ เบิ่งคนคนตึกสะดุ้งครับ ตึกสะดุ้งทางนี้
ยังใช่น้ำแก้มมาดิ
เออมาถ่ายเอาน้ำนะ เอาน้ำเอาน้ำโอ้ยเบิ่งคนตึกสะดุ้งน้ำพร้อม ถ่าย ภาพไว้เบิ่ง บัดหามันแล้งมันสิเป็นจั่งใดบัดตอนน้ำท่วมน้ำมันแบบนี้นะครับบัดหาแล้งถ้าเบิ่งมาเบิ่งเอาบัดหานั่น นี่เนาะครับเนาะ อืม เบิ่งแล้วครับ น้ำพูนสายน้ำ พูนหมองหันเพิ่นตึกสะดุ้งอยู่ เพิ่นตึกสะดุ้งอยู่ เพิ่นตึกสะดุ้งนะครับ เออ เอา ครับจบคลิปไว้ เพียงแค่นี้นะครับเด้อเบิ่งน้ำท่วมซอยกันพี่น้อง